โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับขวัญใจนะคะ วันนี้มีคนบอกหลายคนเลยว่าให้เรารีวิวรหัสหน่อย ขอให้แบบนี้ก็จัดไปครับผมมาวันนี้เราจะมารีวิวรหัสกัน ก็เราบอกเลยทุกคนว่ามันเยอะมากๆ วันนี้ก็ขอบอกว่าแต่งตัวให้แบบว่าอันนี้ก่อนละกันนะทุกคน ขอแต่งตัวให้แค่ผู้ชายก่อน ผู้หญิงเดี๋ยวผู้เดี๋ยวผู้หญิงค่อย อี พี หน้านะคะ ก็ ยู ไอ ดี ก็แบบนี้เลย ทุกคนก็สามารถเอ่อแบบว่ามาแอดเราได้นะครับผม ก็ชื่อตามนี้ ยู ไอ ดี ตามนี้เลยครับผม ต่อไปไปดูการแต่งตัวกันครับ ชุดของเราก็จะมีแบบประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบชุดรวมนะ ก็มีแบบว่า โห ก็มีเยอะอยู่นะ ก็มีสิบสามชุดนะ ก็อันนี้ก็พี่หลาม พี่ฉลาม กัจจิ อ่า อันนี้ก็ช้าง อันนี้ก็ชุดรอยัลชายนั่นเองนะคะ นี่ก็หมาป่านักล่า ต่อไปดูทรงผมก่อนทุกคน ทรงผมหนึ่งร้อยหกสิบสาม ไม่รวม อันนี้รวมผู้หญิงเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอันที่เราใส่อยู่เลยแค่สี่วันเองนะ อันนี้ก็เกณฑ์บุเต่าดำสวรรค์คาเวนกรีนนะฮะ อันนี้ก็บูมาสเตอร์ ผมวัยรุ่นใจเกเร อันนี้อ่านไม่ออกละ คอนแอทแทกมั้ง อันนี้ก็ โอ้โห อ่านไม่ออกละ ขออนุญาตไปแบบรวดเร็วเลยนะทุกคน อันก็สตูดิโอนะฮะ ก็ใครที่ดูตามไม่ทันก็สามารถ stop ได้เลยนะ เพราะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำเลยละ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับผม โอเค ก็นี่ประมาณนี้เลยทุกคนมันเยอะมาก ของผู้หญิงยังมีอีกนะ ผู้หญิงยังมี บอกเลยว่าผู้หญิงมีเยอะจริง เราจะสักประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน เพราะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินนะคะ ก็ใครที่ดูไม่ทันหรือมองไม่ทันก็ stop ดูก่อนได้เลยนะครับ นี่บอกเลยว่ามีเยอะสุดๆ Shadow Riding Demon Bane Moss Dead อุ้ยอันนี้ก็สวยนะ มันมีเอฟฟงเอฟเฟกต์ด้วย กาเคมินะจอมพลซานต้า ราชาโจรสลัด เอาลอด ทรงผม อ๋อแว่นท็อปเกมเมอร์ โอ้ หมวกครบรอบหกปี หมวกครบรอบหกปีของฟีฟ่านะทุกคน เฮ้ย <laughs> เฮ้ย อันนี้ skinhead อะ ไม่ใช่ skinhead สิ สองสีอะทุกคน เอ้ยเอ้ย กดผิด เอา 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 กดผิดอีก โอ้ เอา ฮัลโหล อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะทุกคน แบบที่มันอยู่ตรงใบหน้านะฮะ ก็มีเยอะเลย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทำไมแว่นมันซ-ซ-ซ้อนกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย ฮัลโหล ค้างละไม่ใช่ละ อันนี้ของ Blue Master นะฮะ Black Raven ก็มีเยอะพอสมควรเดี๋ยวนะทำไมแว่นมันซ้อนกัน อ๋อทรงผมทรงผมโอ้ ก็ว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆทรงผมไอ้นี่ ก็มีเยอะสมควรเลยทุกคนมีเยอะพอตัวเลยอะ อุ้ยอันนี้มือปีศาจ มือปีศาจใครอยากแต่งตัวประหลาดเอ้ยอันนี้บอกเลยว่าอันนี้แบบชุดตำนานนะทุกคน อันนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่นะคะก็ประมาณนี้เลย อ่ะ ก็ทองก็มีเยอะอยู่อันที่เป็นทองก็มีเยอะนะคะโอ้ยผมหลุดอีกแล้ว เริ่มละเริ่มโมโหละ ชุดนี้จะอยู่กับเราอีกไม่นานทุกคนเดี๋ยวมันจะหายไป อันนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะก็มีไม่เยอะมากนะอันนี้ ของผู้หญิงก็ยังมีอีกนะทุกคนก็มีไม่เยอะ โอเค ก็พอใช้ได้เลยนะทุกคนของผู้หญิงยังมีอีกเยอะเลยเนี่ยโห เดี๋ยว อี พี หน้าค่อยมารีวิวนะเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวมันจะนานเกินไป ต่อไปนะคะทุกคนเป็นเป็นเป็นชุดนะ มันก็จะเราชอบใช้ไอ้ไอ้น้ำตาละหยดน้ำตา <laughs> มันดูแปลกๆอ่ะ อันนี้จริงมันมากับวันสงกรานต์นะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีนะ เอ่อ อันนี้ก็เท่อะแต่แต่ว่าฉันจะไม่เอาฉันจะเอาครบเสร็จ อันนี้ก็จะเป็นชุดนั่นเองนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นชุดของ Blue Master อันนี้ก็จะเป็นเชือกกล้ามเราอาจจะกดเร็วนะใครที่ตามไม่ทันก็แบบว่า ใครที่ดูไม่ทันก็สามารถแบบว่า stop ก่อนได้นะทุกคน เพราะว่าเราต้องเร่งแหละเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้โหเยอะจริงๆทุกคนชุดเราโหสามร้อยเก้าสิบสองชุดได้อะนี่รวมผู้หญิงด้วยนะ ถ้าไม่รวมจะยังไง อ๋อยังมีเยอะเลยทุกคนเราอาจจะกดไม่หมดนะเพราะมันเยอะเกิน นะคะ จะกดไม่สุดแล้วเนี่ยจะกดสุดละ อ่ะ อ่ะไปกดไป เริ่มเมื่อยแล้วเริ่มเมื่อยแล้ว เริ่มละเริ่มเริ่มเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อย โอเคพอแล้วทุกคนเดี๋ยวโหไอไอชุดพวกนี้ก็จะชุดกากๆอะทุกคน ก็ยังเหลืออีกเยอะเหมือนกันนี่ก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะคะ ขออนุญาตกลับไปเป็นชุดเดิมก่อนชุดเดิมเฮ้เฮ้ยชุดเดิมเหลืออีกยี่สิบสามชั่วโมงเอาแล้วไงทีนี้เหนื่อยละ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกดผิดกดผิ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 ด ปิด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  นี่กดรวดอย่างรวดเร็วใครไม่ทันก็ stop ได้เลยนะครับ โห เยอะจริงๆทุกคนชุดเรา ขออนุญาตกดรัวๆเลยนะทุกคน เพราะว่ามันเยอะจริงๆ เดี๋ยวไล่ดูไม่หมดนะครับฟู่ ก็ มีหลายชุดเลยนะ เอ้ย อันนี้เหมือนผู้หญิงเลยอะ อันนี้ก็จะเริ่มแบบว่าเริ่มแบบว่าเริ่มกากๆละ ก็เหมือนอันนี้พวกนี้จะได้ฟรีนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ก็หมดแล้ว นะคะ อันของผู้หญิงยังมีอีกเพียบเลย แต่เดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้านั่นเองนะครับ และอันต่อไป ก็คือรองเท้านั่นเองนะ อันนี้เหลือแค่ ยี่สิบสาม ชั่วโมง ก็คลิปหน้าทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นเราใส่ชุดนี้แล้วนะคะ เพราะว่า แต่ว่าไอ้นี่ มันมันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย แต่ว่ามันยังเหลืออยู่นะ ก็ขออภัยในการที่เสียงแหบด้วยนะคะเนี่ยทุกคนเสียงแหบจริงๆ ไปดูตั้งแต่แรกได้เลย โอ้ยทุกคนแล้วตอนนี้แล้วก็เสียงหายแหบแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า กว่าจะไปแก้เสียงคอแหบได้นี่แบบว่านานมากนะคะ โอเค ก็เยอะมากนะ ใครที่ไม่ทันก็กด stop ไว้ก่อนได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าเยอะจริงๆตั้ง สองร้อย กว่าคู่รวมของผู้หญิงด้วยนะครับ โอเคก็ใกล้หมดแล้วทุกคน โอเคหมดแล้ว เย้ดีใจ โอ้ยกว่าจะหมด โอ้โห ยากมากกว่าจะไอ้นี่นะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆทุกคน ทุกคนดูดิ บอกว่าเยอะจริงๆต่อไปเป็นคอลเลกชันกระเป๋านั่นเองนะคะ อันนี้คือเราใช้เป็นของมังกรนะคะ ที่มันออกมาใหม่กับน้องฟาร์มาสปืนฟาร์มาสนั่นเองนะคะ เหมือนเป็นฟาร์มาสลาวานะที่เราจำได้นะคะ ก็เยอะประมาณนี้เลยนะ ของที่เรามีนะคะ ก็เยอะพอสมควรเลย ตั้งหนึ่งร้อยสามอันนะทุกคนเยอะจริงๆ โห คือตั้งเราเรามีสีแทบทั้งหมดเลยสีทองสีม่วง สีแบบว่าสีฟ้าก็มีอะทุกคน อันนี้นะคะ เรารู้สึกว่ากระเป๋าไอ้อันเนี้ยมันดูเข้ากับชุดที่เราใส่นะ แต่ว่าเราไม่ชอบ มันดูใหญ่ไปนะสำหรับเราค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเริ่มบอกว่าเริ่มได้ฟรีนะคะ บางอันก็ดูได้ฟรีนะ ไอกระเป๋ากระเป๋ากระต่ายนี่ฮิตสุดแล้วเนี่ยกระเป๋ากระต่ายนะทุกคน อันนี้เราขอไม่รีวิวต่อนะเพราะว่ามันเริ่มแบบว่า มันฟรีๆละ เราขอไปกล่องศพกันต่อเลยนะครับ เนี่ยมันเริ่มกากแล้วทุกคน และนี่ก็คืออันที่เราใช้อยู่นะ อันนี้เราก็สุ่มอ่าอันนี้ไม่ได้สุ่มอันอ่าไอฟาร์มานะ แต่อันนี้เราสุ่มจาก ไอกางเกงปีกนกแดงนะทุกคน ที่เหลือก็ ไอสีทองทองเนี่ยมีเยอะเยอะมากอะ่ะ มันต้องเติมนะคะไอสีทองทองอะทุกคน บางอันก็แจกฟรีนะ แต่ถ้าแจกฟรีมันมักจะเป็นสีม่วงไม่ก็สีฟ้านะคะ นี่บอกเลยว่ามีเยอะมาก หกสิบสอง อันนะคะผม นี่ เยอะจริงๆ บอกเลยว่า จี เอ็ม ทำมาดีมากนะทุกคน ก็หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร่มนั่นเอง ร่มเราไม่ได้ใช้นะทุกคน เพราะว่าเราใช้เป็นไอ้นี่อยู่ไอไอ เป็นยานยานเหาะทุกคน ก็มีหลายอันอยู่ อันนี้เราไม่มีสีทองเลยนะ มันเหมือนมีสีทองไหมทุกคน ไอ้ร่มอ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ร่มเราอาจจะอันนี้เราอาจจะมีไม่เยอะมาก เพราะว่า มันบอกว่ามันไม่ต้องเติมก็ได้ร่มอ่ะ มันใช้อะไรก็ได้นะทุกคน แต่บางคนเขาเติมก็ได้ได้สวยๆเยอะๆนะคะ เราก็ไม่ได้เติม Free Fire อะไรขนาดนั้นทุกคนเราบอกเลย โอเค ก็เยอะอยู่มาก เยอะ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 ติดอ่างเฉย เยอะมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็น Flame Wing นะคะ เนี่ยเราใช้อันนี้อยู่แหละทุกคน มันเลยไม่ได้ใช้ร่มนะคะ อันนี้ไม่ใช่อันแรกแต่ว่าเราเราเราไอเนี่ยเผลอไปกดใช้นะคะ แล้วก็ถือว่าดีเหมือนกัน ก็มีหลายอันมากเลยนะ เท่มากทุกคน นี่ อันที่เราใช้อันแรกคือมันเหมือนเป็นเกี่ยวกับของวันสงกรานต์นะทุกคน นี่ มีฉลามด้วย มีเยอะมากทุกคน เยอะจริง โห เพียบ มีเก้าสิบเอ็ดอันเยอะกว่ากล่องศพอีกอะเยอะกว่าร่มกับกล่องศพอีกอะก็บอร์ดมันต้องใช้เยอะใช่ไหมทุกคนแบบบอร์ดบอร์ดบอร์ดในน้ำอ่ะเนาะทุกคน เฮ้ยโอ้เดี๋ยวเผลอเป็นกฎที่ฉันชอบเฉย โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน เราจะกลับใช้เดี๋ยวนะ โอเค เพลงก็ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าเต้นนั่นเองนะ ท่าเต้นก็ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าเปิดตัวหรือท่าปรากฏตัวในทีมนั่นเองนะคะผมหรือว่าถ้าเอ่อ M เอ่อว่าถ้าเราเป็น เอ็ม วี พี นั่นเองนะ แต่เราว่าอันเนี้ยมันธรรมดาไปใครๆก็มีแล้วว่าอันเนี้ยเท่สุดแล้ว ส่วนท่าเต้นนะทุกคนก็มีเยอะพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าท่าพิเศษ อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์รถก็เราใช้อันนี้เลยนะ เป็นแบบว่า อันนี้น่าจะแจกฟรีนะทุกคน อันนี้เหมือนเราสุ่มได้มานะ ก็ประมาณนี้เลย เยอะมาก อันอื่นๆก็แทบไม่มีแล้วเอองั้นเราเปิดอันนี้ก่อนละกัน โอเค ก็ถือว่าเราทำตามที่ทุกคนบอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ให้รีวิวรหัสนะครับผม แล้วก็รีวิวไปหมดแล้วนะ ก็ใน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  Lucky Royale ก็มีของเพิ่มมาด้วยนะ ปัจจุบันนี้มีของเพิ่มมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเล่นรวมซุ้มกันว่า Free Fire กันด้วยนะ จะจะอ่าว่าหมดหมดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ คือหมดวันสงกรานต์นะคะ อันนี้เราเหลือบอลหนึ่งอันใช่ไหม เราขออนุญาตปาเลย เราจะปาพี่แบงค์สามสองหนึ่งปาโอ้ไม่โดนเฉย โอ้ตอนนี้เหมือนที่เรายังไม่ได้ปาคือพี่แบงค์กับเจ้าชาบูนั่นเองนะคะ เจ้าชาบูที่ไม่ชอบกินชาบู เป็นไง เจ้าชาบูต้องได้เชิด อืม มาและต่อไปก็ยังมีอีกหลายอันเลยนะทุกคน ที่ทุกคนสามารถเข้าไปเล่นกันได้นะคะ ก็ถ้าทุกคนอยากให้เราทำ challenge อะไร หรืออยากให้เราเติมเพชรซื้ออะไรก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะผม ก็อย่าลืมไปซื้อ skin ปืนแรงรับ patch ใหม่กันด้วยนะครับ แล้วก็ฟาร์มาสแบ็กลาวานะคะ อันนี้คืออันที่เราสูงแก๊กกระต่ายหมายฟัน สกายแม็กแมกเกอร์คลังแสงอาวุธ แฟชั่นแมว วาย ทู เค กางเกงปีกนกแดงไลมอนรอยัลแล้วก็กูรอยัลก็ฝากไปซื้อกันด้วยนะคะผมสำหรับคลิปนี้ค่ะจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บ
Mama moo mama, mama moo mama, mama moo mama, mama moo, mama moo mama.